เราก็นึกว่าคุณคุณอะไรที่ชื่ออะไรกันกันเลยเนี่ยที่ว่ามีหนวดเนี่ยที่เขาแถลงเนี่ยเราก็นึกว่าคนเนี้ยเขาเป็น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 คนที่มีอำนาจในการจะสั่งจ่ายณัฐพงศ์
อืม อืม ครับ อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเนี่ยมันคือทำให้มันเกิดความรู้สึกว่าชักเอ๊ะมันยังไงวะที่เขามานั่งแถลงสามคนเนี่ย
ครับ
คนหนึ่งเป็นทนายใช่ไหมคุณณัฐพงศ์
เอ่อเห็นว่าอย่างนั้นนะทนายอีฟอะไรที่
ฟังเสียงฟังเสียงดูนะเป็นทนาย
ที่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 เป็นประธานมูลนิธิอ่ะ
ไม่ใช่เป็นผู้ชายอ่ะที่เป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอเออไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมอ่านใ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 นข้อมูลที่เขาให้มา
ซึ่งก็ไม่ได้บอกชื่อด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะที่เขามาอธิบายเรื่องประมวลกฎหมายแพ่งเรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิ
อ๋อ
ที่น่าจะเป็นทนายแต่เขาบอกว่าเหมือนก็เป็นฝ่ายบัญชีด้วยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงฝ่ายบัญชีหรือทนายก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเรื่อง
ครับ
บัญชีรับจ่ายเรื่องเขาก็แล้วกัน
ครับ
อันอันที่หนึ่งอันที่สองคนที่เป็นประธานที่เป็นคนที่เป็นคนเปิดคิกออฟอ่ะ เขาคล่องมากนะถ้าในแง่ของการตอบชี้แจงนะ
ครับ
เป็นเป็นขั้นเป็นตอนแต่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร
อืม
ตอนนี้ตัวคุณกันเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มี เป็นคนเป็นคนคล้ายๆกับว่าเชิญชวนคนบริจาค
ครับ
มูลนิธิก็ชื่อที่โยงกับตัวแกใช่ไหม
ครับ
แต่ในแง่ของการจะใช้เงินเนี่ย แกไม่ได้เป็นคนไม่ได้มีอำนาจในการที่จะเอาเงินออกนะคุณณัฐพงศ์ ไม่มีอำนาจทางกฎหมายเอางี้เลย
อืมแต่ว่าประเด็นประเด็นประเด็นอย่างนี้ผมผมผมอาจจะมองไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมผมผมต้องบอกไว้ก่อนอ่ะ
แต่ว่า เออไม่เป็นไร ว่า
ไม่อย่างอย่างกรณีที่เราไม่รู้เลยว่าประธานมูลนิธิเป็นใครเนี่ยประเทศเนี้ยมีมีมีมูลนิธิเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆอ่ะเราก็ไม่เคยรู้นะ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
แต่พออันเนี้ยแต่พอกรณีเนี้ยมันพอพอมันเป็นข่าวมันก็เลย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 ทำให้มีการตั้งข้อสงสัยแค่นั้นผมก็เลยผมเลยว่าเออกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราจะเทียบว่า
ใช่ มัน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 ไม่มันเป็นกรณีเฉพาะ
เออมันเป็นกรณีเฉพาะใช่ใช่อย่างที่คุณวิระบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกรณีทั่วไป
อืม
เวลาเหมือนกับเรา ผมผมนึกภาพอย่างนี้คุณณัฐพงศ์
ครับ
เหมือนทอดกฐินน่ะ
อืม
เขาก็มีใบมาให้เราอะเนาะ
ครับ
ใครเป็นประธานประธานกิตติมศักดิ์อะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมคุณณัฐพงศ์
ใช่ใช่
แต่เราไม่ไปดูอ่านหรอกว่าใครแม่งเป็นประธานน่ะ
จริง
ถูกไหม
จริง
แล้วเราก็ไม่ได้สนใจด้วยแม่งจะไปทำอะไรต่อจากนั้นเราก็ไม่ได้สนใจนะ
ครับ
เพราะเราก็ไม่ได้ใส่อะไรกันเป็นล้านนี่คุณณัฐพงศ์
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
เราก็ใส่เต็มที่กับหลักพันหลักหมื่นนะคุณณัฐพงศ์
อืม
หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะใช่ไหม
อืม
เออเราก็ไม่ได้สนใจก็คือคนที่มาชวนเราหรือคนที่มาบอกมาเอากระซองกฐินมาแจกมีทั้งที่รู้จักกันและไม่รู้จักกันเนี่ยนะ เราก็เราก็ทำตามธรรมเนียมคุณณัฐพงศ์
อืม
เราไม่ได้ไปใส่ใจขนาดอันนี้ผมเข้าใจที่คุณณัฐพงศ์พูดผมเลยเทียบเคียงให้ฟัง
ครับ